สวัสดีครับเพื่อนๆช่างสามัญประจำบ้านทุกคนคลิปนี้นะครับผมก็จะมาติดตั้งช่องลมนะครับให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับก่อนที่จะไปดูผมก็ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงพร้อมกับคอมเมนต์บอกว่าทำไมถึงชอบดูมิสเตอร์ปุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับเพื่อนๆนี่นะครับบ้านของผมตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับตอนนี้วันนี้นะครับผมก็จะมาติดช่องลมนะครับด้านบนตรงจั่วตรงนั้นนะครับผมก็โดยความคิดของผมนะครับก็คือถ้าเกิดเรากั้นหรือว่าเราใส่กระจกไปเลยนะครับแบบทึบๆนะครับลมมันอาจจะไม่ผ่านนะครับเพราะว่าบ้านก็จะเป็นรูปทรงลักษณะคล้ายกล่องอยู่แล้วนะครับไม่มีหน้าต่างด้านข้างนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้ทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกนะครับแสงส่องเข้ามาผมจะทำหน้าต่างอยู่ตรงนู้นนะครับด้านหลังนะครับตัวผนังและก็หลังคานะครับเพื่อนๆหลายคนมีความเป็นห่วงว่าจะร้อนหรือเปล่านะครับคือผมจะเสริมฉนวนกันความร้อนอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็ค่อยบุผนังอีกชั้นหนึ่งนะครับด้วยสมาร์ทบอร์ดแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นฝ้านะครับใส่ฉนวนกันความร้อนทั้งหมดนะครับเพื่อนๆเพื่อลดความร้อนนะครับทีนี้นะครับก็เลยจะต้องติดช่องลมด้านบนนะครับผมได้ทำการสั่งซื้อช่องลมมาแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาทำการติดตั้งให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางกันนะครับนี่นะครับเพื่อนๆช่องลมที่ผมทำการสั่งซื้อมานะครับก็จะเป็นช่องลมลักษณะนี้ นี่นะครับ เป็น2ชิ้นแบบนี้นะครับสีขาวเป็น PVC นะครับเพื่อนๆมีมุ้งลวดด้วยนะครับผมแล้วก็นี่นะครับอีกหนึ่งเหตุผลนะครับมีเพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์บอกว่าทรงนอร์ดิกนะครับจั่วจะต้องสูงกว่านี้นะครับเหตุผลที่ผมทำจั่วต่ำนะครับก็เพื่อให้มันเข้ากับตัวช่องลมนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราทำจั่วสูงนะครับ ความสูงนะครับผมลองดูแล้วถ้าเกิดเราทำสูงมากนะครับ องศานะครับของหลังคาจันทันนะครับการเอียงนะครับมันจะดูขัดกับตัวช่องลมนะครับตรงนี้อาจจะแคบนะครับผมและตรงนี้อาจจะกว้างนะครับมันก็เลยดูหลอกๆนะครับผมเลยทำการ วัดแล้วก็จับนะครับลดระดับลงมาให้มันดูขนานไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองทาบให้เพื่อนๆดูนะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้นะครับตัวจันทันนะครับเอียงใกล้เคียงหรือเท่ากันเลยนะครับเพื่อนๆผมกะไว้ว่ามันเท่ากันนะครับผมลองวัดดูว่ามันเท่ากันนะครับกับตัวช่องลมนะครับผมถ้าหากเราทำจั่วสูงนะครับขึ้นไปแหลมขึ้นไปนะครับมันจะดูหลอกๆยังไงนะครับก็ไม่รู้นะครับผมก็เลยใช้วิธีการลดระดับมาให้มันได้สัดส่วนนะครับเพื่อนๆทุกอย่างนะครับมันมีการดัดแปลงนะครับเอาตามแบบที่เราชอบเอาตามที่เราต้องการได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับแบบหรือว่ารูปทรงของเขาทั้งหมดนะครับบ้านของเรานะครับเราทำอยู่เองผมเลยนะครับปรับขนาดตามความต้องการของผมเลยนะครับผมนี่นะครับมันอาจจะไม่เหมือนใครนะครับเพื่อนๆทำในรูปแบบของเรานะครับเราก็ดูของคนอื่นมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมส่วนที่เหลือนะครับเราก็มาใช้รูปแบบและก็ความต้องการของเราเลยครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะครับเพื่อนๆประมาณนี้จะทาบแล้วก็ขีดนะครับ เพื่อบาก ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับทาบขีดบากนะครับให้มันได้ โอเคเดี๋ยวไปบากก่อนนะครับเพื่อนๆ นะครับเอาออกตรงที่ขีด นี่ครับเพื่อนๆก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับผม แบบนี้นะครับตัวตั้ง ก็เดี๋ยวผมก็จะเชื่อมติดแล้วก็เอาตัวช่องลมมาใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเชื่อมก่อนครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆแต้มประมาณนี้นะครับแต้มไว้เชื่อมไว้นะครับช่อง ให้ได้ขนาดนะครับตัวนี้40นะครับผมสวมเข้าไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหาสกรูนะครับยึด 3-4 ตัว ก็คือให้ด้าน นอกนะครับเลยเอามาสักประมาณ1เซนนะครับเพื่อนๆเวลาเราติดตั้งแผ่นผนังด้านนอกนะครับก็จะเสมอเรียบดีนะส่วนด้านในนะครับก็จะให้เป็นช่องเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราตอนที่เรายึดแผ่นนะครับเดี๋ยวตอนที่เราฉาบนะครับรอยต่อเดี๋ยวเราก็จะมาฉาบหรือว่าทาสีนะครับให้เป็นเหมือนช่องเข้ามาหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าความหนาตัว ช่องลมนี่1นิ้วนะครับแต่ว่ากำแพงของเราจะหนาประมาณ3นิ้วกว่าๆนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆผมก็ติดตั้งตัวช่องลมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ยึดสกรูเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูมุมกว้างมุมไกลนะครับว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับนี่นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดมองจากด้านนอกเข้าไปนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวความเอียงนะครับจะเท่ากันนะครับผมถ้าเกิดผมทำหลังคาจั่วสูงขึ้นไปนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเกิดติดช่องลมด้วยนะครับมันจะดูหลอกตานะครับไม่สวยนะครับมันจะเอียงไม่เท่ากันนะครับผมก็เลยลดระดับให้ตัวจั่วนะครับความสูงของจั่วนะครับให้มันใกล้เคียงกับช่องลมนะครับก็ออกมาประมาณนี้นะครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราปิดตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดไปนะครับก็จะเหลือช่องลมไว้นะครับตรงนี้จะเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมนะครับทั้งแผงเลย นะครับก็จะได้เปิดกว้างๆรับลมนะครับผมเวลาเราปิดแล้วก็ยังมีช่องลมอยู่นะครับส่วนหน้าต่างด้านข้างนะครับยังไม่มีนะครับเพื่อนๆจะเป็นหน้าต่างช่อง เดียวอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะครับ เพื่อเวลาลมนะครับผ่านเข้าไปก็จะทะลุออกไปด้านหลังเลยนะครับ ที่ผมคิดไว้นะครับเพื่อนๆครับก็เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆสำหรับแนวทางการติดตั้งช่องลมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆคนไหนมีคำแนะนำดีๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผมเพื่อนๆสามารถดูคลิปอื่นๆของผมได้ที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามได้ที่โลโก้กลมๆตรงนี้ได้เลยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ